ก็สวัสดีครับนะครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปจาก FIX INK นะครับ วันนี้มีเทคนิควิธีการทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับ กรณีที่ เราใช้เครื่องพิมพ์ระบบ DFT นะครับ DTF ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็อาจจะเกิดอาการเลอะที่ฟิล์มนะครับ แบบหัวไม่ได้ขูดกับฟิล์มนะครับ แต่ว่า ใต้หัวนะครับ หรือ carriage ของที่หัวติดอยู่จะมีอาการ สะสมของตัวหมึกขาวนะครับทำให้มันหนากว่าปกตินะครับ ก็จะไปขูดกับตัวงานพิมพ์นะครับ แบบนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีแก้กันนะครับ วิธีแก้ก็คือ1ก็คือไม่ถอดเครื่องแก้เลยนะครับ ก็คือแก้โดยที่เครื่องยังอยู่ในอาการปกตินะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือ แก้แบบถอดหัวพิมพ์ออกมานะครับสำหรับลูกค้านะครับ ที่อยากจะลองแก้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำตามมาดูนะครับ ก็เดี๋ยวเอาถาดออกนะครับ ยกเลิกงานพิมพ์นะครับ ปกติแล้วนะครับ ตัวหมึกก็เดี๋ยวนี้ผมมันเป็น carriage ของตัว L 1300นะครับ พอดีเราไม่มีไอชุดเนี้ยเขาเรียก carriage นะครับ พอดีเราไม่มี ชุด carriage ของตัว L 1800ก็เอามาให้ดูนะครับ ก็คือปกติแล้วหัวจะติดบริเวณนี้นะครับ กับบริเวณนี้นะครับ ที่เป็นตัวกันหัวนะครับ ก็คือจะเป็นพลาสติกกันหัวพิมพ์นะครับ อาจจะเกิดจากหัวขูดตัวฟิล์มหรือหมึกกระเด็นมาโดนนะครับ หรือหมึกมาจากตัวยางปาดที่ปั๊มนะครับ โทษทีนะครับอาจจะรุนแรง <laughs> หัวร่วงนะครับ ก็ปกติแล้วชุดนี้ก็จะเรียกว่าปั๊มนะครับ เป็นชุดทำความสะอาดตัวหัวพิมพ์นะครับ มีหน้าที่สำคัญสุดและในตัวเครื่องนะครับ ปกติแล้วเมื่อทำความสะอาดเสร็จนะครับ เขาจะมียางปาดตัวนี้นะครับ มาปาดหัวนะครับทำให้หมึกบางส่วนนะครับ ไปติดที่ขอบของหัว นะครับ กับตัวพลาสติกตัวนี้นะครับ ส่วนหมึกในปั๊มตรงนี้นะครับ ไม่มีผลทำให้ติดนะครับ ส่วนมากที่เราดูก็คือตรงนี้จะสะอาดหมดนะครับ แต่จะติดที่ส่วนที่ปั๊มทำสะอาดไม่ได้นะครับ ก็คือข้างๆนี้กับตัวนี้นะครับ วิธีการก็คือ เราก็จะใช้นะครับไม้ เรามาครับกดยกเลิกปุ๊บแล้วก็ เอาไฟออกนะครับ ก็จะสามารถเลื่อนหัวพิมพ์ได้แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พิมพ์มาก็จะเลอะๆนะครับ หรือเลอะนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือติดไม่เยอะนะครับ อันนี้เครื่องนี้ติดเยอะแล้วนะครับ ครับวิธีนี่ ก็คือเราต้องเลื่อนหัวพิมพ์ให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือกดดึงกระดาษทีหนึ่งให้หัวพิมพ์วิ่งเลื่อนออกมานิดนึงแล้วก็เอาไฟออกนะครับ หรือ เปิดเครื่องมานะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกแบบหนึ่ง เอไปไหนแล้ววะ
ไง
สายไฟ
ขาโต๊ะไงสีขาวอ่ะ
เดี๋ยวผมหาสายไฟแป๊บหนึ่ง เขาตั้งจะเข้าลำบากนะครับตัวเล็ก ก็นะครับเปิดเครื่องมา นะครับ เครื่องก็จะวิ่งไปด้านซ้ายนะครับ ปกติจะไม่วิ่งนะครับแต่เมื่อกี้เราปิด ผิดจังหวะนะครับ สมมติเครื่องเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ เนี่ยจังหวะที่เปิดเครื่องมาช่วงนี้ก็เอาไฟปลั๊กออกได้เลยครับ ที่เราออกเอาจังหวะนี้เพราะว่าเราออกเอาจังหวะอื่นนะครับ เครื่องมีโอกาส error นะครับ แต่จังหวะเนี้ยเราทำมาหลายปีแล้ว ก็ยังไม่เคยเจอเครื่อง error ไฟ2ดวงนะครับ อันนี้ก็จะมีเสียงนะครับ ช่างแอร์นิดๆนะครับ แต่ว่าก็ถ่ายได้อยู่นะครับ พอดีมีลูกค้าถามมาพอดีนะครับ ก็ปกติเราก็จะใช้ไม้แบบนี้นะครับ ที่เรามีจำหน่ายนะครับ ก็ นะครับ อันละ5 บาทนะครับ อันละ5 บาทก็เอาไม้อันนี้นะครับ มองเข้าไปด้านเราเลื่อนหัวพิมพ์มาตรงกลางนะครับ แล้วไม้อันนี้นะครับ สอดเข้าไปตรงช่องด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไม้นี้ครับ ไปปาดตรงหัว ถ้าเรามีไฟ นะครับ ก็ต้องมีไฟฉายอันนึงนะครับ เพื่อถ่ายให้เห็น ตัวหัวพิมพ์นะครับ เนี่ยก็จะเห็นตัวหัวพิมพ์ใช่ไหมครับ จะมีอะไรติดอยู่ด้านล่างนะครับ บางครั้งก็ไม่มีอะไรไม่มองไม่เห็นว่ามันติดนะครับ เนื่องจากมันจะแนบไปกับหัวพิมพ์นะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆกับตัวเคลือบ แต่จะทำให้มันหนาขึ้นนะครับ แล้วก็สอดเข้าไป นะครับ แล้วก็ปาดเข้าไปหัวนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเลอะๆอย่างนี้นะครับ ก็ลองทำดูนะครับจะเห็นว่านะครับ ตัวที่เป็นยางนะครับ หลุดออกมานิดนึงนะ เราเห็นชัดกว่าเดิมแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าในกล้องมันเห็นชัดหรือเปล่านะครับ เราก็ทำอีก นะครับ จนกว่าไอ้ตัวแผ่นที่เราเห็นนะครับ มันจะหลุดออกมานะครับ อาจจะทำไปทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ครับหลุดออกมาเลยนะครับ ตัวยาง ถ้าเราไม่มีไม้ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ ไม้ลูกไม้ไอติมหรืออะไรก็ได้นะครับ พันเอาสำลีพันหัวนะครับ แต่ต้องไม่แข็งนะครับ ถ้าแข็งเดี๋ยวหัวจะเสียนะครับ นี่ก็คือตัวคราบนะครับ หลุดมาแล้ว หลุดมาแล้ว นะครับ อ๋อแต่ยังไม่หลุดนะครับ หลุดออกมานิดเดียวนะครับ หลุดออกมานิดเดียวนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ระบบแบบไหนนะครับ มีตัวรองดูดกระดาษ แปรงตัวต่างๆนะครับ ก็จะเกิดอาการนี้ได้นะครับ อย่างที่บอกก็คือมีหลายสาเหตุที่อธิบายไปที่ตัวปั๊มเมื่อกี้นะครับ ก็ ขูดอีกนะครับ ไม่ได้ขูดกับความสะอาดนะครับ ก็จะมีเห็นว่า มีแผ่นยาวๆอยู่ด้านล่างอยู่นะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ นะครับ ปลอดภัยที่สุดนะครับ บางครั้งก็จะเหนียวหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมดูด้านบนนะครับ ว่าหลุดออกมายังหลุดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับ อันนี้นะครับ NVM นะครับ ในกล้องไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับตัวปัญหา ก็จะไปขูดที่ชิ้นงานเรานะครับทำให้งานเราเลอะเหมือนหัวขูดนะครับ แต่ความจริงแล้วหัวไม่ได้ขูดหรอกนะครับ ก็คือมันจะเกิดจาก2กรณีก็คือ เป็นขูดหัวพิมพ์กับตัวเกิดจากตัวปั๊มนะครับกระเด็นไปโดนนะครับ ตัว หัวพิมพ์นะครับ หรือตัวป้องกันหัวพิมพ์ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ มันเลอะแบบนี้ได้นะครับ หรือไม่ก็เกิดจากจานปาดตัวนี้นะครับ เวลาที่หัวพิมพ์เลื่อนไปเลื่อนมาปุ๊บเขาจะมาปาดกับตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้หมึกหยดนะครับ นั่นเอง ก็อาจจะทำให้นานๆไปนะครับ หลายๆเดือนก็อาจจะเกิดอาการนี้ได้นะครับ หรือบางครั้งก็ไม่นานมากนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะครับ ก็เราแนะนำให้ทำวิธีนี้ก่อนนะครับ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือนะครับ เราจะถอดตัว หัวพิมพ์ออกมานะครับ อันนี้ก็คือแบบ เขาเรียกแนว hardcore เลยนะครับ สำหรับลูกค้าเราประกันหัวพิมพ์นะครับ ก่อนจะทำการแบบฮารุโหดขนาดนี้นะครับ หรือ อาการที่เลอะต้องเขาเรียกอะไรปรึกษาเราก่อนนะครับแล้วเราจะแนะนำให้ว่า อาการที่ลูกค้าเป็นนะครับ ต้องทำที่ขั้นตอนไหนนะครับ ก็ถอดตัว น็อตตัวครอบหัวพิมพ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนมาตรงนี้นะครับ อาจจะได้ถ่ายให้ชัดๆ บื้อนะครับ เพราะว่าตรงนู้นมันจะย้อนแสงนะก็ถอดน็อต ฝาครอบหัวพิมพ์ออกมานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่มีตัวเวียนนะครับ สายก็จะเยอะนิดนึง จากนั้นนะครับเราใช้ไขควงนะครับ ตัวใต้นี้นะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ เราจะงัดนะครับ มันจะทำให้หักนะครับ จิ้มเข้าไปตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็กดนะครับ เนี่ยมันจะคลายตัวล็อกนะครับ ออกแบบไม่ยากนะครับ แต่ถ้าเราไปฝืนมันอะไรเงี้ยแสดงว่าเรากดไม่โดนตัวล็อกนะครับ มันจะทำให้เขี้ยวหักนะครับ เนี่ยมันจะมีตัวล็อกตัวเนี้ยที่เรากดนะครับ กดเข้าไปให้มัน ไม่ล็อกนะครับ จากนั้นเราก็เอาตลับออกมาเลยนะครับ ทั้งหมดที่เราแกะนะครับ แบบนี้ นะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวข้อสายแพรตัวนี้นะครับ ออกก่อน นะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อก อยู่นะครับ3จุดด้วยกันนะครับ ก็คือตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับไปควงกับตรงนี้นะครับ อีก1จุด และก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ อีก1จุด วิธีการก็คือเราเอาข้างบนออกก่อนนะครับ เอา2จุดนี้ออกก่อน อัดไปอยู่นู้นก็ได้แสงมืดหน่อยไม่เป็นไร มันจะไม่ถนัด ก็นะครับเอา ตัวเขี้ยวงัดตรงนี้ออกนิดนึงนะครับให้เขี้ยวหลุด ตรงนี้นิดนึงนะครับ มันก็จะดังแก๊กนะครับแล้วเราก็กดตรงล่างนี้หน่อยนึง นะครับก็จะดึงออกมาได้นะครับ ก็ต้องค่อยๆไปหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขี้ยวหัก และงานเราจะเพิ่มนะครับ เนี่ยก็จะมีนะครับเขี้ยวที่บอกเมื่อกี้ก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ตัวล็อกตรงนี้นะครับ3จุดด้วยกันนะครับ จากนั้นเราก็นะครับเอาตัวนี้ออกนะครับตัว ซ็อกเก็ตที่สำหรับล็อกเป็นเขี้ยวล็อกสำหรับตัวพิมพ์นะครับก็คือแงะด้านข้างนะครับ เฉียงเข้าไปตรงด้านข้างนะครับจะเป็นตะขอ เนี่ยหลุดแล้วไหมครับแล้วก็ตะขอด้านนี้อีกข้างหนึ่ง ด้านนี้ก็จะทำแบบนี้นะครับก็เอาเคี่ยงไปข้างๆนะครับ แค่นี้เองนะครับก็คือจะเป็นตะขอแบบนี้นะครับ แล้วไอ้ควงแหย่เฉียงๆไปแบบนี้เพื่อดันตัวนี้ให้แนบไปนะครับก็จะเอาตัวนี้ออกได้ จากนั้นเราก็นะครับใช้ไขควงเล็กแฉกเล็กนะครับ แฉกเล็กขันน็อต3ตัวด้วยกันนะครับ ปึ๊บ3ตัวนะครับ ขั้นตอนพวกนี้ต้องเหมือนจะง่ายนะครับแต่ว่าต้องระวัง เพราะพลาดไปก็หัวพิมพ์นะครับ 4,000 กว่า แล้วก็ยกขัน3ตัวนะครับ1 2 3แล้วก็ยกหัวพิมพ์ออกมาได้นะครับ เลื่อนหัวพิมพ์ออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะยกออกมาแบบนี้นะครับ เราก็เทระวังน็อตหายนะครับ นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยครับมันจะติดแบบนี้นะครับ เมื่อกี้เราเอาออกไปส่วนหนึ่งแล้วแต่ยังไม่หมดนะครับเราต้องใช้เวลานะครับ ค่อยๆเขี่ยมันออกมานะครับจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดถ้าเราเอาออกมาแบบนี้ก็ดึงได้เลย นะครับดึงหรือใช้ชู่เช็ดก็ได้นะครับมันจะเป็นยาง หมึกเมื่อแห้งแล้วจะเป็นยางนะครับ เดี๋ยวผมเอาเช็ดชู่แป๊บนึงนะครับ ก็นะครับใช้เช็ดชู่เช็ดก็ได้นะครับ พอมันหนาปุ๊บมันก็จะไปขูดกับตัว งานพิมพ์เรานะครับ ครับส่วนถ้าอีกกรณีหนึ่งถ้าเราทำตรงนี้แล้วมันไม่หายนะครับแสดงว่ามันไปติดที่ ตัวคาริเอตนะครับก็คือ ไปติดที่แง่พลาสติกตรงนี้นะครับเราก็ต้องใช้วิธีทำความสะอาดด้านหน้าเมื่อกี้นะครับหรือถ้าถอดคาริเอตในงานช้างนะครับก็แนะนำให้ทำความสะอาดตัวด้านหน้าดีกว่านะครับ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือใช้ไม้ติมนะครับเสียบ ทำความสะอาดเอาก็ได้นะครับ จะสะอาดแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม ถ้าเราไม่เคยทำนะครับการวางสายแพรอะไรต่างๆนะครับให้เราถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ ก่อนเราถ่ายก่อนเราจะรื้ออะไรนะครับนี่ขยับดูนะครับก็ให้ลงล็อกนะครับจากนั้นก็ ใส่น็อตเข้าไป
แต่ว่าเจ้านึงอ่ะถามว่า มีอะไรบ้างอะไรวะ
ใส่น็อตเข้าไปนะครับ3ตัวเหมือนเดิม นะครับก็ท่านถ้าไขควงไม่มีแม่เหล็กก็จะ ทำงานยากหน่อยนะครับแต่ถ้าควงไม่มีแม่เหล็กก็จะง่ายหน่อย เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ใส่ตัว ล็อกหัวพิมพ์ ล็อกตัวขอโทษทีครับล็อกตัวตลับเข้าไป กดดังแก๊กใช้ได้นะครับจากนั้นก็ จับสายแพรนะครับ ปื๊ดนะครับ จับสายแพรให้เข้าเหมือนเดิมนะครับลักษณะนี้นะครับก็เรียบร้อยจากนั้นก็เอาตัวล็อกเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ กดลงไปนะครับตรงๆ นะครับเพื่อล็อกเข้าไปนะครับ ก็อันนี้จะผมใส่ลงไปไม่ตรงนะ ไม่ตรงก็ต้องเอาออกถอดใหม่นะครับอย่าฝืน นะครับถ้าฝืนแล้วเดี๋ยวจะตัวคล็อกมันจะหัก เมื่อกี้มันเข้าไปตรงในตัวนี้นะครับก็ต้องเอาออกมาข้างนอกแบบนี้แล้วก็กดลงไปก็จะดังแก๊กนะครับ ก็เสร็จนะครับการรื้อหัวพิมพ์ จากนั้นก็ เรียงตลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เตรียมพบกับระบบใหม่ตอนนี้เราขายเป็นรุ่น V3 แล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดนะครับ การใช้งานสีขาวได้ราบรื่นกว่านะครับไม่ต้องดูดตลับบ่อยๆหรือ ขาวหายบ่อยๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียงแล้วดูว่าสายไม่หักนะครับ ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อย่างที่บอกขั้นตอนใดนะครับเราไม่ เก่งนะครับเพิ่งรื้อครั้งแรก ให้ถ่ายรูปไว้นะครับจากนั้นก็ใส่ฝาครอบเข้าไปใหม่ ปึ๊บนะครับ นี่นะครับแล้วก็น็อตขัน นะครับ เสร็จแล้วลองเลื่อนปื๊ด ปาดกลับมาซ้ายขวานะครับ ดูว่า มันสะดุดอะไรไหมสายไฟสายแพรตรงนี้ยังอยู่ดีไหมนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเสียบไฟใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับเคล็ดลับดีๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนทำการใด ๆนะครับ ปรึกษาเราก่อนนะครับ ส่งงานตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เราจะแนะนำวิธีแก้ให้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไง เราก็มีประกันให้นะครับ ส่งมาให้เราซ่อมให้ฟรีครับ สวัสดีครับ